สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสินค้าแค่บางส่วนนะคะ ก็จะมีเป็นสกูชี่แล้วก็ของ IT นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกของติงเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มดูที่ ID Line กันก่อนเลยนะคะ ID Line นะคะ @qug8956k นะคะ IG นะคะ b u n s c o r squishy ค่ะ เอาไว้ดูรูปสินค้านะคะ ค่าส่งนะคะลงทะเบียน15 EMS 50 ค่ะ รับโอนกสิกรแล้วก็ wallet นะคะ ไม่รับปนแล้วก็ไม่รับเติมนะคะ ไปเริ่มดูที่อย่างแรกกันเลยค่ะ มาเริ่มดูที่เป็นสกูชี่นะคะ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น melon bun นะคะ เป็นของ Cafe DA นะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ นี่นะ ก็จะมีเป็น tag อย่างนี้ให้นะคะ จิ๋วๆนะคะ ตัวนี้นะคะของใหม่นะคะ จะไม่มีสติกเกอร์นะคะ แต่จะมีเป็น tag ให้แทนเนาะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปังแผ่นค่ะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ จะเป็นแบบราดช็อกโกแลตนะคะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ก็จะมีเป็น tag แล้วก็เป็น tag จิ๋วนะคะ แต่ไม่มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ค่ะ เป็นขนมปังช็อกโกแลตไส้ช็อกโกแลตเนาะ นี่นะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ ก็ tag กับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีสติกเกอร์นะคะ แล้วก็จะเป็นขนมปังอย่างนี้ค่ะ จะมีเป็น tag แล้วก็จะเป็น tag จิ๋ว เนื้อนะคะ นิ่ม slow มากๆเลยค่ะ นี่นะ ก็ทั้งหมดนะคะของ Cafe DN นะคะ ราคาชิ้นละ 290 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น French bread หรือของแองจี้นะคะของจิ๋วนะคะ ก็จะมี2สีนะคะ จะมีเป็นสีน้ำตาลอ่อนกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ นี่นะ เนื้อนะคะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ กลิ่นตามสีเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นขนมปัง ตัวนี้จะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตค่ะ ราคา 220 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นขนมปังอย่างนี้นะคะ มันของแองจี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นของโจอี้นะคะ เนื้อนิ่ม slow มากเลยค่ะ จะมีอยู่3สีนะคะ จะมีเป็นสีรุ้ง มีเป็นสีรุ้งนะคะ แล้วก็สีชมพู แล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ราคาชิ้นละ 390 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะคะ นี่นะคะ มีทั้งหมด3สีนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแหวนนะคะ นี่นะก็จะเป็นแหวนนาฬิกานะคะ นี่นะคะตัวอย่างนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบจิ๋วๆใส่นิ้วได้นะคะ แล้วก็มันจะขยายได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ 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 ตัวนี้เป็นตัวอย่างก็จะเป็นแบบกล่องนะคะ จะใส่ให้นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นงานเกาหลีนะคะ ตอนนี้กำลังฮิตนะคะ เอาไว้ใส่นิ้วชี้ไม่ก็นิ้วกลางนะคะ งานดีนะคะ จะขยายได้ด้วยค่ะ ก่อนใช้งานนะคะ ก็ให้ดึงแผ่นพลาสติกออกก่อนนะคะ อันนี้แหวนนาฬิกาทุกเรือนนะคะ ก็จะมีเป็นฐานให้นะคะ ฐานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ทุกเรือนใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกล่องนี้ให้นะคะในราคา 120 บาทค่ะ มีแบบตามนี้เลยนะคะ ใครสนใจก็แคปได้เลยนะคะ สายชาร์จนะคะ ก็จะชาร์จ power bank แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้นะคะ มีลายตามนี้เลยค่ะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ ราคาอะไร 20 บาทนะคะ นี่นะ ต่อมาเป็นโปสเตอร์นะคะ ก็จะมีของวง BTS กับของวง GOT7 นะคะ อันนี้อันละ100 บาทค่ะ จะเป็นเซตนะคะ มี 8 แผ่นนะคะ ไม่ซ้ำกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าเงินพลาสติกนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 วงนะคะ นี่ก็จะเป็นใส่บัตรหรือใส่อะไรได้ต่างๆเนี่ยนะคะ นี่นะคะ มีของวง GOT7 กับวง BTS ค่ะ อันนี้อันละ20 บาทค่ะ ต่อมาเป็นสติกเกอร์นะคะ ก็จะมีอยู่ 2 วงนะคะ มีวง BTS กับวง GOT7 นะคะ อันนี้แผ่นละ 30 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นตารางสอนนะคะ ก็จะมีของวง BTS แล้วก็วง GOT7 นะคะ GOT7 ก็จะมีแบมแบมกับเป็นกลุ่มนะคะ นี่นะคะ อันนี้อันละ 20 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหูฟังนะคะ ก็จะมีของวง BTS กับวง GOT7 นะคะ อันนี้อันละ 150 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ใบละ 60 บาทนะคะ มี 2 วงเหมือนเดิมเลยนะคะ BTS กับ GOT7 ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวงกุญแจพวงองุ่นนะคะ นี่นะคะ อันนี้อันละ 30 บาทนะคะ จะมีอยู่ 2 วงนะคะ มีเป็นวง GOT7 กับ BTS ค่ะ ต่อมาเป็นการ์ดวันเกิดนะคะ มีทั้งหมด 3 วงนะคะ จะมีเป็นของวง BTS แล้วก็วง GOT7 แล้วก็ Blackpink นะคะ BTS นะคะก็จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ GOT7 ก็จะมีอยู่ 1 แบบ แล้วก็ Blackpink มีแบบนี้นะคะ ทั้งอันละ 20 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกำไลนะคะ จะเป็นแบบเหล็กนะคะ ก็จะมีเป็นสลักชื่อไว้นะคะ ของ GOT7 แล้วก็ BTS เนาะ ตัวนี้อันละ 75 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสร้อยแหวนนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 วงนะคะ มีเป็นวง GOT7 กับวง BTS ค่ะ อันนี้อันละ 100 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจนะคะ ก็จะมีอยู่ 2 วงนะคะ เป็น GOT7 กับ BTS เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อันละ 100 บาทเท่ากันค่ะ จะมีอยู่ 2 แบบนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ มีทั้งหมด 10 แผ่นนะคะ จะมีอยู่ 2 วงนะคะ ก็จะมีเป็นของวง BTS กับวง GOT7 นะคะ อันนี้อันละ 60 บาทนะคะ จะเป็นสติกเกอร์นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นแบบกลุ่มนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโปสการ์ดนะคะ จะมีอยู่ 2 วงค่ะ จะมีของวง GOT7 แล้วก็ BTS นะคะ อันนี้มีแบบหลายลายมากๆเลยค่ะ จะมีแบบตามนี้นะคะ จะมีอยู่ 2 วงนะคะ ราคานะคะอันนี้ราคา 150 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ติดหลังโทรศัพท์นะคะ จะมีอยู่ 2 วงนะคะ จะมีเป็นของวง GOT7 กับ BTS นะคะ ตัวนี้จะมีหลายลายนะคะ add ไลน์มาสอบถามได้เนาะ อันนี้มี 2 วงนะคะ ราคา 75 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไพ่นะคะ ไพ่ของวง GOT7 แล้วก็ BTS นะคะ อันนี้อันละ 80 บาทนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโม่นะคะ ก็จะมีของวง GOT7 แล้วก็ BTS นะคะ ของ BTS นะคะ มีแบบเดี่ยวนะคะ แต่ของ GOT7 ไม่มีแบบเดี่ยวนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น wristband นะคะ จะมีอยู่ 2 วงนะคะ มีเป็นวง GOT7 แล้วก็ BTS นะคะ นี่นะคะ สีตามนี้เลยนะคะ BTS มีแค่สีดำนะคะ ตัวนี้ราคาอันละ 15 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวนนะคะ จะมีเป็นของวง BTS แล้วก็วง GOT7 นะคะ นี่นะคะ อันนี้อันนี้นะคะ คู่ละ 20 บาทนะคะ มี 2 วงค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพัดนะคะ จะมีอยู่2วงนะคะ จะมีของวง GOT7 แล้วก็ BTS ค่ะ อันนี้อันละ60 บาทนะคะ เอาไว้สำหรับหน้าร้อนเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่ดินสอนะคะ ก็จะมีของวง BTS แล้วก็วง GOT7 นะคะ ก็จะเป็นแบบมีลายเซ็นนะคะ อันนี้อันละ100 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพัดลมมินเนี่ยนนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ลายเดียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ ตัวนี้นะคะพัดแรงมากๆเลยค่ะสำหรับหน้าร้อนนะคะ ลมเย็นมาก ตัวนี้นะคะไม่ต้องใช้ถ่านนะคะ เอาไว้ชาร์จอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะละ120 บาทค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังนะคะ นี่นะคะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้คือของเราเองเนาะ จริงๆนะคะ มันมีสายหูฟังให้ด้วยนะคะ แต่เราลืมหยิบมานะคะ นี่นะคะ เวลาเปิดนะคะ มันก็จะมีปุ่มเปิดให้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะขึ้นไฟสีฟ้าขึ้นมานะคะ ลืมบอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเชื่อมกับบลูทูธได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีข้อบลูทูธเราก็กดไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอมันขึ้นนะคะ นี่นะคะ แล้วมันก็จะมีอันนี้นะคะ เอาไว้จับคู่กับมันนะคะ ก็ไม่โฟกัสขออภัยนะคะ นี่นะคะ แล้วพอมันจับคู่เรียบร้อยนะคะ ก็เปิดเพลงหรือว่าเปิดอะไรก็ได้นะคะ ที่เชื่อมต่อได้เนาะ อย่างเช่นเปิดเพลงนี้นะคะ แล้วก็ปรับเสียงที่โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ นี่นะคะ กด stop ก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็เปิดนะคะ ต่อมาถ้าจะเลื่อนเพลงก็เลื่อนตรงนี้นะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะแบบเป็นเปิดแบบเป็นวิทยุนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปิดนะคะ แล้วก็จะมีสายนะคะสำหรับที่แบบไม่ต้องเชื่อมบลูทูธนะคะ ก็จะมีเป็นสายนะคะ ที่เอาไว้เชื่อมกับโทรศัพท์เลยไม่ต้องเปิดบลูทูธนะคะ อันนี้อันละ300 บาทนะคะ ก็มีสีตามนี้นะคะ แดงดำขาวนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหูฟังมาการองนะคะ คือห่างหายไปนานมากแล้วกลับมาแล้วนะคะ ก็จะมีสีตามนี้ค่ะ ชมพู มิ้นท์ แล้วก็เป็นสีครีม สีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นสีดำขาวนะคะ มีสีตามนี้นะคะ อันนี้อันละ80 บาทนะคะ จะเป็นหูฟังแบบอย่างนี้นะคะ นี่นะคะอันละ80 บาทนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น fidget spinner นะคะ มีสีตามนี้ค่ะ เหลืองฟ้าขาวดำนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะละ80 บาทนะคะ ใครอยากดูวิธีการทำนะคะ ก็ไปดูคลิปใน YouTube กันได้เลยนะคะ เพราะเรายังเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นหุ่นยนต์ไอรอนแมนนะคะ นี่นะคะ ก็คลิปที่แล้วบอกผิดก็ขออภัยนะคะ คือเราไม่ค่อยรู้จักเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นไอรอนแมนนะคะ จะมีเป็นสายชาร์จด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเวลาเปิดนะคะ เปิดตัวอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะสำหรับเชื่อมบลูทูธนะคะ
Bluetooth mode.
เวลาเชื่อมบลูทูธนะคะ ก็กดคำว่าบลูทูธเหมือนตอนตะกี้นี้นะคะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ นี่นะคะเหมือนตรงที่หัวมันบอกนะคะ C-89 นะคะ แล้วก็รอมันเชื่อมนะคะ รอมันเชื่อมสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเชื่อมกันเนาะ นี่นะคะ พอเชื่อมต่อกันได้แล้วนะคะ ก็เปิดเพลงเหมือนเมื่อตะกี้นะคะ ที่สอนเอาไว้เนาะ ตัวนี้นะคะราคานะคะ มี3สีนะคะ ตามนี้เลยค่ะ250 บาทนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหูฟังแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะอันละ200 บาทนะคะ มีหลายสีนะคะ อันแรกมาสอบถามสีได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบลูทูธกันน้ำนะคะ ตอนนี้มีแค่สีเขียวนะคะด้านล่างก็จะมีเป็นสายชาร์จไว้ให้นะคะ ก็เหมือนเมื่อตะกี้นะคะ เหมือนเมื่อบลูทูธไอรอนแมนนะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคา250 บาทค่ะ แต่จะป้องกันน้ำได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวล็อกหนีไปให้นะคะ ทางเรานะคะ ก็จะแถมไปให้นะคะ นี่นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีทำกันเลยนะคะ เพราะหลายคนบอกให้สอนกันเนาะ นี่นะคะ ก็ถ้าเวลาจะใช้นะคะ มันก็จะมีอย่างนี้ไปให้ แล้วก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี่นะคะอ๋อขอโทษทีนะ ก็จะเป็นเจ้าตัวอันนี้นะคะ เราก็ใส่ที่ล็อกแล้วก็หมุนๆกันได้เลยนะคะ หมุนให้ตรงล็อกเนาะ จนแน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปรับระดับนะคะ ว่าเราตั้งตรงหรือว่าตั้งเอียงอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่หมุนให้แบบเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่ปรับให้ขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะ ตัวนี้ก็จะปรับแบบลงได้นะคะ นี่นะ ตัวนี้ก็จะมีที่ปรับ3ระดับเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ยาวถึง 1,020 เซนติเมตรได้เลยนะคะ ราคา 250 บาทค่ะ นี่นะคะ เป็นขาตั้งกล้องนะคะ ตั้งโทรศัพท์ได้แล้วก็ตั้งกล้องได้นะคะ สนใจเช่นไหนหรือว่าอะไรไงนะคะ ก็ add ID Line ตามนี้เลยค่ะ @qug8956k นะคะ IG นะคะ bill_squishy ค่ะ เอาไว้ดูรูปสินค้านะคะสำหรับใครไม่มี IG นะคะ ก็ดูใน แล้วก็แคปเข้ามาได้เลยนะคะ ค่าส่งนะคะ ลงทะเบียน 25 EMS 50 ค่ะ รับโอนกสิกรแล้วก็ wallet เท่านั้นนะคะ ไม่รับปอนอแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รับเติมนะคะ ตามนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาชมแล้วก็มาติดตามกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ